หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์สถิติเบื้องต้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมการเส้นตรงกับการเขียนกราฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า สมการเส้นตรงคืออะไรและการเขียนกราฟ โดยใช้โปรแกรม Google Sheet มันจะง่ายไหมนะคะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าเรามีสมการให้นะคะ คือ y เท่ากับ สิบ บวก ห้าเอ็กซ์ นะคะ แล้วเราก็มีค่า x อะค่ะ ให้ทั้งหมด ยี่สิบ ค่า เดี๋ยวเราจะเอาค่า x นะคะ มาแทนในค่าของสมการนี้เพื่อหาค่า y ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการเพิ่มสูตรให้กับเซลล์นะคะ อย่าลืมค่ะ ให้เราใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ อ่า เท่ากับ สิบ นะคะ บวก ห้าเอ็กซ์ ให้เราใส่วงเล็บเนาะ เพื่อการเรางงนะคะ ห้า คูณ เครื่องหมายคูณเราจะแทนด้วยเครื่องหมายดอกจันนะคะ ห้าเอ็กซ์ x ก็คือช่องนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาเมาส์คลิกที่เซลล์นี้ จากนั้นกดเครื่องหมายวงเล็บปิดนะคะ แล้วก็กด enter คราวนี้ค่ะ Google Sheet มันก็จะฉลาดเนาะ มันก็ถามว่าเราจะป้อนข้อความอัตโนมัติไหม ถ้าจะป้อนนักเรียนกดเครื่องหมายถูกเลยก็ได้นะคะ มันก็จะคิดมาให้ว่าถ้าเป็นค่าถัดไปเนี่ย มันจะแทนค่าให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราได้ค่า y มาทั้งหมด ยี่สิบ ค่าแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นวิธีการหาวาดรูปเนาะ วาดรูปกราฟเส้นว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ โดยวิธีการทำกราฟเส้นเนาะ ให้นักเรียนค่ะ เลือกนี่เลยนะคะ เลือกข้อมูลค่ะในช่วงของค่า x แล้วก็ค่า y นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง คลุมเนาะ กดคลิกค้างแล้วก็เลือกคลุม จากนั้นให้ไปที่เมนูแทรกค่ะ แล้วก็เลือกแผนภูมิ รอมันประมวลผลนะคะ เราก็จะได้มาละกราฟเส้น อ่า อันนี้หนึ่งกราฟนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเขียนกราฟเส้นง่ายๆเลยนะคะ พลอตกราฟ เราก็กำหนดค่า x นะคะ มา แล้วเราก็มาหาค่า y แทนค่าในค่า y ในสมการเนาะ แล้วเราก็เลือกชุดข้อมูลนะคะ มาทำเป็นกราฟเส้น อ่า เดี๋ยวเพื่อความคล่องขออีกสักหนึ่งสมการนะคะ ให้ค่า x มาแล้ว เดี๋ยวเรามาหาค่า y กันค่ะ สมการก็คือ y เท่ากับ สิบสองลบ สามเอ็กซ์ เนาะ อ่า อันดับแรกค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ สิบสอง ลบ ใส่วงเล็บเปิดค่ะ สาม คูณ x อ่าจากนั้นใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด กด enter ค่ะ แล้วเราก็กดกดเครื่องหมายถูกนะคะ มันก็จะคำนวณมาให้ละ จากนั้นค่ะเหมือนเดิมให้นักเรียนนะคะ คลิกเลือกช่วงของค่าที่ต้องการสร้างกราฟเนาะพลอตกราฟ อ่าค่า x กับค่า y เลื่อนลงมาข้างล่างเลย อ่า เลื่อนเสร็จแล้วให้ไปที่เมนูแทรกค่ะ เลือกแผนภูมิ มันก็จะขึ้นมาให้นะคะ เป็นกราฟ อ่า คราวนี้จากกราฟและแผนภูมินะคะ บอกอะไรเราได้ อ่า อันแรกที่เราทำเนี่ยให้ดูเนาะ อ่า นะคะ หน้าเครื่องหมาย x เป็นบวก กราฟมันจะไปทางขวามือเนาะ เพิ่มขึ้นไปทางขวามือ ถ้าหน้า x เป็นลบ กราฟมันก็จะเพิ่มไปทางซ้ายมือนะคะอ่ะเนาะ อันนี้เป็นความแตกต่างกันนะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าลืมมาคลิกเนาะ เพื่อเป็นการเช็คว่าเราเรียนจบไปแล้ว ต่อไปค่ะ เราจะไปเรียนในเรื่องของจุดตัดแกน y และค่าความชันของกราฟค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ